นี่ก็หลวงพ่อกวยปีหกสาม
อ่าหลวงพ่อกวยปีหกสามครับให้แคปเลยครับอ่าแคป
อยากได้อันไหนแคปหน้าจอนะครับ
อ่าครับผมใช่ครับ อ่ะอันนี้เป็นหกสองครับ
โอ้หกสอง
อ่าหกสองแคปเลยนะครับอยากได้รูปนี้ก็แคปครับนี่ปีหกสอง
นี่หกสอง
อืมครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ครับผม อันนี้ก็หกสองครับ อันนี้เขาเรียกกระดานสามแผ่นนี่หกสองเอาเอาออกมางี้เดี๋ยวจะงง
อืม
<laughs> นี่นะครับ
นี่หกสอง
หกสองเหมือนกันครับ นี่นะครับใครอยากได้ก็แคปครับข้างหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ แท้นะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน วันนี้ก็มาต่ออีกคลิปนะครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นคลิปคลิปต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปสายหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อเพี้ยน
ครับ โอ้
หลวงพ่อเงินนะครับเป็นสายภาคกลางนะครับผม อ่ะถ้าใครสนใจนะครับ อ่ะผมพูดอย่างนี้เลยครับอันนี้ปีหกหกนะครับนี่
ปีหกหก
ครับเพิ่งออกมาเลยครับปีหกหก
อ๋อนี่ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยครับ หกหกนี่ก็แย่งกันนะนะที่วัดอะบารมีหลวงพ่อนี่สุดยอด
อืมแย่งกัน หลวงพ่อกวยนะครับ
ปีปีนี้กฐินได้เยอะด้วยนะ ปีหกหกนะครับใครสนใจเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนผมเขียนไว้ตรงไหนมั่งไม่รู้เนี่ย หกหกสี่หกสี่หกสี่เอ๊ะปีหกหก มีอันเดียวมั้งเนี่ย
ปีหกหกอันเดียว
ครับผม มีอันเดียวนะครับนี่อ้าว
อืมปีหกหกมีอันเดียว
ปีหกหกนะครับนี่ นี่ใครสนใจปีหกหกนะครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยนะครับ
อ่าปีหกหกห้าร้อยหกสามจะเยอะนะครับอ้าวนี่เลือกเอาเลย
ปีหกสาม
อ่าครับผมหน้าหลังเลยพี่ถ่ายหน้าหลังเลยนี่เป็นภาพสีนะครับ เนี่ยครับ
ปีหกสามมีกี่แบบ
อ่าปีหกสามมีหลายพิมพ์ครับนี่อีกพิมพ์หนึ่ง
โอ้มีหลายพิมพ์
นี่นี่นะครับเลือกเลือกเอานะครับนี่พิมพ์นี้ก็ถ่ายรูปพิมพ์นี้นะครับนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ องค์ละห้าร้อยนะครับหลวงพ่อกรวยครับอันนี้แท้หมดนะครับ
อืม
นี่นะครับ อ่าอันนี้หกสี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับข้างหน้าเป็นแบบนี้
โอ้หกสี่
อ่าปีหกสี่นะครับอันนี้ปีหกสี่ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมต้องเขียนไว้นะครับ
บอกปีมาใช่ไหม
ครับมี นี่ปีหกสี่แต่ละแต่ละปีละปีท่านจะออกทุกปีนะครับ อันนี้ก็ปีหกสี่นะครับนี่
อืม
แต่คนละพิมพ์ครับชอบพิมพ์ไหนก็แคปพิมพ์นั้นนะครับนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หกสี่แคปอย่างนี้ก็รู้แล้วครับเนี่ย นี่นะครับหกสี่ อ่าอันนี้ก็หกสี่ครับนี่รูปแบบนี้
ปีหกสี่
ครับผมทุกองค์ห้าร้อยหมดนะครับผมไม่อยากแยกราคาเพราะผมแยกไม่ถูกนะครับนี่หกสี่นะครับแคปแคปแล้วก็ส่งครับผม
อ๋อ อืม
อ่า หกสี่นะครับอ่าอันนี้เป็นหกสามครับ เป็นภาพขาวดำนะครับ
ปีหกสาม
ไม่รู้รุ่นไหนมั่งนะครับเนี่ย
นี่สีนะไม่ขาวดำนะ
อ่าเอาเป็นภาพเป็นภาพสีครับผมภาพสีใช่ อันนี้อันนี้ปีหกสามครับผมแบบนี้นะครับใครอยากได้รูปนี้ก็แคปรูปนี้นะครับ
นี่ปีหกสามเหรอ อืม
ห้าร้อยนะครับ ครับผม อ่ะอันนี้หกสี่อีกองค์หนึ่งครับเนี่ยหกสี่ครับ
หกสี่นี่เป็นขาวดำ
อ่านั่นแหละครับแคปตามรูปเลยครับอยากได้ก็แคปเลย ครับ
ห้าร้อยทุกทุกพิมพ์
ห้าร้อยครับ ครับผมใช่ครับ อ่ะอันนี้หกสามครับเป็นภาพสีอยากได้ภาพไหนแคปภาพนั้นแล้วส่งมาเลยครับ
นี้หกสาม หกสาม
อ่า ครับผม อันนี้อันนี้หกอันนี้อ่านี่หกสาม
นี่ก็หลวงพ่อกวยปีหกสาม
อ่าหลวงพ่อกวยปีหกสามครับให้แคปเลยครับอ่าแคป
อยากได้อันไหนแคปหน้าจอนะครับ
อ่าครับผมใช่ครับ อ่ะอันนี้เป็นหกสองครับ
โอ้หกสอง
อ่าหกสองแคปเลยนะครับอยากได้รูปนี้ก็แคปครับนี่ปีหกสอง
นี้หกสอง
อืมครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ครับผม อันนี้ก็หกสองครับ อันนี้เขาเรียกกระดานสามแผ่นนี่หกสองเอาเอาออกมางี้เดี๋ยวจะงง
อืม
<laughs> นี่นะครับ
นี่หกสอง
หกสองเหมือนกันครับ นี่นะครับใครอยากได้ก็แคปครับข้างหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ แท้นะครับ อันนี้เป็นปี ห้าหกครับอันนี้จะปีลึกหน่อยห้าร้อยเหมือนกันครับ
ปีห้าหก
ครับห้าร้อยเหมือนกันข้างหลังเป็นแบบนี้
โอ้ข้างหลังสวยนะ
ครับเขาจะเรียกมาอย่างนี้เลยครับ อ่าห้าร้อยนะครับตรงนี้ครับอันนี้ปีห้าสามห้าร้อยเหมือนกันครับ
ห้าสาม
ครับ
ห้าร้อยนะครับ
ครับใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ นี่ก็อันนี้ปี อันนี้ปีห้าเก้าครับ
ปีห้าเก้า
อ่าครับนี่นะครับเป็นนี้อันนี้อันนี้พิมพ์จะเล็กกับเขาหน่อย ครับผมปีห้าเก้า
อืม
อ่าอันนี้ปีหกศูนย์ครับ
ปีหกศูนย์
ใช่ครับ นี่นะครับปีหกศูนย์ข้างหลังมี number นะครับหนึ่งห้าแปดครับ
โอ
หวยจะออกเปล่า
้ <laughs> นี่เท่านี่ก็ราคาเดียวกัน
<laughs> นี่นะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยครับชุดนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับชุดนี้นะครับ
อืม
ก็ add ไลน์ได้นะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับสี่สองเจ็ดหกศูนย์เก้าสี่นะครับ add ไลน์ได้นะครับแล้วไลน์จะขึ้นก็ทักมาเลยครับอยากได้องค์ไหนนะครับ อันนี้ต่อไปเป็น อันนี้ปีหกสองนะครับ
ปีหกสอง
อันนี้จะแพงหน่อย
อ๋อปีหกสอง
ครับปีหกสองหลังเป็นจีวรครับ
โอ้
จะแพงหน่อยเป็นปีหกสอง องค์นี้หกร้อยครับ
หกร้อย
หลังจีวร
หลังจีวรนะครับ
ใช่ครับหกร้อย ครับและอีกองค์หนึ่งนะครับปีหกสองเหมือนกัน อ่าเป็นหลังจีวรเหมือนกันแต่ปั๊มสามตาครับ
อ๋อปั๊มไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับอันนี้เจ็ดร้อยครับปั๊มสามตาเจ็ดร้อย
นี้เจ็ดร้อยนะครับ
อ่าครับผมเป็นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับใครสนใจก็ แอดไลน์แล้วก็แคปมาได้นะครับ ครับอันนี้เป็นพระชุดนะครับนี่
หลวงปู่ทิมวัดพระขาวทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทั้งชุดเลยครับ
โอ้
ชุดมีเก้าองค์ครับปีสี่สิบครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก
นี้ทันใช่ไหม
ทันครับผมปีสี่สิบครับ ชุดนี้เอา เดี๋ยวนะครับพี่ ชุดนี้เอา หนึ่งพัน บาทครับ
หนึ่งพัน
ครับผม
โอ้คุ้มสุดๆเลยครับ
กะไหลทองอย่างสวยเลยครับ นี่นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทครับ
อืม
ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาเลยครับ ครับผมอ้าวหลวงพ่อกวยอยู่นี่อีกองค์นึง เดี๋ยวนะครับพี่หลวงพ่อกวย
หลวงพ่อกวยมีอยู่อีก
อีกอีกองค์หนึ่งพี่อันนี้เป็นเหรียญหนุมานแต่ว่าออกวัดหนองแขมนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
ออกวัดหนองแขม
ใช่นี่นะครับกล่องเขาออกวัดหนองแขมปีหกสองครับ
อืม
องค์นี้เอาสามร้อยครับ
สามร้อยนะครับ
วัดหนองแขมก็อยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อกวยแหละครับไม่ไกลกัน
อ๋อ
ครับ นี่นะครับก็คือเป็นวัด
มีพร้อมกล่อง
ครับก็ที่ชัยนาทเหมือนกันครับวัดหนองแขมที่ชัยนาทเหมือนกันพร้อมกล่องเลยนะครับองค์นี้องค์นี้เอาสามร้อยพอครับ นี่สามร้อยต่อไปเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเมียนครับวัดโพกบเจ้า ครับผม เป็นเหรียญเหรียญปลอดโรคครับข้างหลังเป็นฤาษีหรือเขาเรียกอะไรชีปะขาวหรือเปล่าไม่ผมไม่แน่ใจนะข้างหลังเนี่ย
หมอชีวกวะ
อ่านั่นแหละครับพี่
หมอชีวก
ครับผมสามร้อยครับ เหรียญนี้สามร้อยครับหลวงพ่อเพียรนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเนี่ยสามร้อยนี่เลยครับเหรียญที่สวยครับผมต่อไปเป็นเต่าครับเขาควายแกะเต่าหลวงพ่อกรวยครับ
อืม อ๋อ โอ้
สร้างน้อยนะครับอันนี้ ไม่ไม่เยอะนะครับเนี่ยแล้วก็ส่วนมากจะไม่เจอด้วยครับ
อืม
นี่นะครับ
หลวงพ่อกวย
อัน ใช่ครับผม เนี่ย เนี่ยครับดูท้องดูเนี่ยครับจะมีจานอย่างนี้ครับอันนี้เอาราคาหกร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมเลย
หกร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ
ครับ เต่าแท้นะครับหลวงพ่อกรวยนะครับออกวัด หลวงพ่อกรวยวัดโพธิการามนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อขอมก็ได้ครับพี่อ่ะ ปีสองพันห้าร้อย
หลวงพ่อขอม
สามร้อยบาท
นี้สามร้อย
ครับ เนื้อเนื้อดิน หลวงพ่อขอมสามร้อยบาท
อืม
ครับผมอันนี้เป็น เขาเรียกว่าพระวัดกระชายอ่ะพี่อยุธยาที่ว่าผีดุดุอ่ะ
อืม
เนี่ยตอนแรกผมก็เลี่ยมไว้ใช้เองนะเนี่ยแต่ว่าเพื่อนมันเลี่ยมมาให้ไม่สวยเนี่ย นี่แหละพี่องค์นี้เอาห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะครับ
ครับผม นี่แหละ กูวัดกระชายนะครับเนี่ยอันนี้เขาตัดจริงๆเขาจะเป็นแผ่นใหญ่นะครับแต่นี่เขาตัดมาแค่นี้นี่ก็ได้อันนี้มาแล้วก็ได้นี่มาปกติจะเป็นแผ่นใหญ่ยาวเลยครับองค์เบิ่มเทิมเลย
อืม อืม โอ้
อันนี้ห้าร้อยนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งส่งมาเลยครับห้าร้อยบาท อันนี้เป็นรู้ว่าออกปีไหนรุ่นอะไรนะครับมีโค้ด
พุทธชินราช
ใช่ครับมีโค้ดครับ แล้วเลี่ยมเก่าครับนี่ดูการเลี่ยม ผมว่าเลี่ยมนี้อย่างน้อยต้องมีสามสิบปี
อืม
เลี่ยมเนี้ย เพราะว่าผมเคยเลี่ยมไอ้ <laughs> ชานหมากของหลวงพ่อทองดำไว้
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอาสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยนะครับ
ครับเลี่ยมเก่านะครับแตกมาแล้วเนี่ยเนี่ยผมเอากาวปะไว้เนี่ยก้นน่ะ นั่นแหละครับใครสนใจก็ ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาครับอันนี้เป็นปิดตาครับผมเป็นพระปิดตาผงอังคารธาตุหลวงปู่จันทาครับวัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตร อายุเก้าสิบปีอันนี้ทันนะครับทันท่านนะครับเอาสามร้อยครับ
อืม สามร้อยนะครับพระปิดตา
ใช่ครับ พระปิดตาหลวงปู่จันทา พระปิดตาอังคารธาตุหลวงปู่จันทาครับ วัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตรเนื้อผงนะครับ ผงพุทธคุณสามร้อยครับผมต่อไปเป็นประหลัดขิกครับหลวงพ่อเอิบครับ อันนี้เป็นประหลัดขิกรุ่นแรกนะครับ เขาไม่ได้เรียกประหลัดขิกนะเขาเรียกว่า ประหลัด หัวชะมด
อืม
อุดผง รุ่นแรกหลวงพ่อเอิบวัด
หนักด้วยนะเนี่ย
ครับผมวัดเขาหม้อแกงครับ เนี่ยครับมีอุดผงตรงตรงตรงท้องนะครับนี่
อืม
นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับองค์นี้เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเนี่ย
เจ็ดร้อยนะครับรุ่นแรก
ครับเป็นรุ่นแรกครับ เจ็ดร้อยบาท ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับเป็น
หลวงปู่นอง
ครับเป็นเสือ เป็นเสือกระดูกช้างแกะ เอาสามร้อยครับ
นี้สามร้อยนะครับ
วัดวังสีทองอ่ะพี่ใช่ไหมใช่ดิวัดวังสีทอง วัดวังสีทองครับนี่
อืม
หลวงอ่าหลวงปู่นองนะครับ วัดวังสีทองต่อไปเป็น หลวงปู่นิ่มครับเป็นผ้ายันนี่ <laughs> มีสองผืน
โอ้มีสองผืน
ครับผ้ายันพี่เขาเรียกว่าผ้ายัน ปูหนีบซับอ่ะพี่รุ่นเนี้ยมีสองผืนนะครับนี่ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนี่เนี่ย นี่มี
ผืนเท่าไหร่นี่
อันนี้เอาผืนละ เดี๋ยวนะครับผ้ายันเอาผืนละสามร้อยครับมีสองผืน
อ๋อครับผม
นี่ผืนละสามร้อย แบ่งๆกันไปใช้ นี่นะครับใครสนใจก็ ผ้ายันหลวงปู่นิ่ม อ่ะ ผืนละสามร้อยจะใส่ไว้ก่อนอย่าลืม แล้วต้องหลวงพ่อแพรนะครับ
หลวงพ่อแพร
ครับผม อ่ะ มีหลายองค์นะพี่เนี่ยเอากันเป็นชุดแบบนี้เลย เนี่ย มีทั้งหมด สิบสี่องค์ครับเอาพันห้า
ทัน ทันหลวงพ่อแพรวัน
ทันหมดครับ
อ๋อ
นี่นะครับมีแบบนี้นะครับนี่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนบ้างนะพี่ไปดูกันเอาเอง นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนี่
อืม
นี่ครับ นี่
ชุดนี้เท่าไหร่ทั้งกี่องค์
ชุดนี้มีทั้งหมดสิบสี่องค์ครับ
สิบสี่องค์นะครับ
ใช่ครับนี่สิบสี่
หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ย
ครับผมมีทั้งหมดสิบสี่องค์นะครับชุดนี้นี่ ผมเอาพันห้าครับชุดนี้
พันห้าได้ทั้งชุดนะครับเป็นเหรียญ
ครับผม ครับนั่นแหละครับเนี่ย ถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมแบบนี้ พันห้านะครับชุดนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อน
ยกถุงไปเลย
ยกถุงไปเลยครับแบบนี้เลย หลวงพ่อแพรนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยเจอละอันนี้ทันหมดนะครับทันท่านหมดนะครับเนี่ยผม บางองค์ก็ปีหนึ่งสองก็มีนะนี่ผมไม่รู้องค์ไหนมั่ง นี่นะครับ ใครได้ไปคุ้มนะครับถุงนี้ ใครชอบก็จัดไปนะครับ อ่ะ เพี้ยนนะครับเนี่ย
หลวงพ่อเพี้ยน
รุ่น ครับรุ่นชนะมาร หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นชนะมารดูข้างในไหมครับเดี๋ยวผมดูให้
ได้
เดี๋ยวนะครับพี่แป๊บหนึ่งเพราะว่าจริงๆพระผมแพ็คเก็บหมดแล้วนั่นเนี่ย พอดีอยากอยากใช้ตังค์ครับปีใหม่ก็เลยเอาออกมามั่ง นี่ครับหลวงพ่อเพี้ยน รุ่นชนะมาร รุ่นชนะมาร วัดเกิดกฐินนะครับปี ห้าเก้านะครับ
ปีห้าเก้า
ใช่ครับผม ใครสนใจก็แปดร้อยครับองค์นี้องค์นี้ผมเช่ามาแพงหน่อยนะพี่
อืม
ก็ก็ไปตามนี้แหละเนี่ยเนี่ยแปดร้อยนี่นะครับ แคปหน้าจอส่ง แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกัน นี่นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนหลังหน้าเสือปีห้าหนึ่ง สี่ร้อยครับ
อืมนี้สี่ร้อย
ครับผมมีโค้ดนะครับ สี่ร้อยบาทหลวงพ่อเพี้ยนใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งเลยครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อมีนะครับวัดมันวิชัยนะครับนี่ สามร้อยครับเหรียญนี้เหรียญแท้นะครับ หลวงพ่อมีวัดมันวิชัย
นี้สามร้อยใช่ไหม
สามร้อยครับเหรียญนั้นพร้อมส่งนะครับพระทุกองค์พร้อมส่งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าหลวงพ่อธรรมจักรอะครับเนี่ย
โอ้หลวงพ่อธรรมจักร
ใช่ผมมีอยู่สามองค์หลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมมูลจังหวัดชัยนาทครับแต่ผมไม่รู้ว่าออกปีไหน
ใช่ใช่เคย เคยไปอยู่นี่
ครับผมไม่รู้ว่าออกปีไหนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่นะครับ
นี้เท่าไหร่เหรียญหนึ่ง
อันนี้ สามเหรียญเอาห้าร้อยครับ
สามเหรียญห้าร้อยนะครับ
ครับผมนี่สามเหรียญห้าร้อยข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะครับนี่ สามเหรียญเอาห้าร้อยนะครับแคปแล้วก็ส่งมาได้เลยครับส่งในไลน์มาได้เลย
อืม
สามเหรียญเอาห้าร้อยนะครับชุดนี้เป็นหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลจังหวัดชัยนาทครับ ต่อไปเป็น ตะกรุดใบลานหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับทันหลวงพ่อนะครับ ข้างในจะมีใบลานแล้วก็จานอักขระอยู่ข้างในครับ อันนั้นสามร้อยครับ เอา
นี้สามร้อยใช่ไหม
ครับผมหายากนะครับนี่จะเป็นเชือกมาอย่างนี้เลยครับนี่เป็นอย่างนี้เลย
อืม
อันละสามร้อยมีใบใบลานอยู่ในนี้ครับเขาจานอักขระแล้วก็พันใบลานแล้วก็หุ้มด้วยเชือก นี่นะครับใครอยากได้ก็แคปส่งมานะครับสามร้อยครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อครับอันนี้ผมอนุญาตที่ไม่แกะนะครับแต่พระแท้แน่นอนครับ
อืม
เป็นเนื้อ อทองแดงกะไหลกะไหลทอง ครับ นั่นเนี่ยแท้แน่นอนอันนี้เอา เดี๋ยวพี่ผมขอดูราคานิดนึง เอาสามร้อยพอครับ
สามร้อยนะครับ
โอ้โห สุดยอดละสามร้อยเนี่ย อันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อพระนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระ วัดโคกดอกไม้ปีอันนี้ปีสามเจ็ดครับ อันนี้ปีสามเจ็ดออกวัด หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับ อันนี้เอาสามร้อยครับผม
สามร้อยนะครับ
ครับผมนี่นะครับอันนี้นะครับหลวงหลวงพ่อพระนะครับที่เลี่ยมนะครับเอาสามร้อยครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ สามหกอ่ะพี่
นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพระ
อย่างสวยเลยครับพี่เหรียญไม่ต้องพูดถึงเลยดูมีอยู่สี่เหรียญนะครับ อืมข้างหลังเป็นแบบนี้
เหมือนกันป่ะเนี่ย
หลวงพ่อพาวัดเดียวกันครับเหรียญละสามร้อยนะครับอันนี้
อืม
เหรียญหลวงพ่อพาปีสามหก หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้ปีสามหกจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญละสามร้อยครับเหรียญสวยๆแล้วครับนี่ นี่วิงวิงเลยครับพี่
อ๋อเหรียญละสามร้อย
ใครสนใจ ครับใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งนะครับนี่เหรียญละสามร้อย พร้อมส่งเลยครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ ปีห้าสามนะครับเนี่ยหลวงปู่เพิ่ม วัดป้อมแก้ว อ่ะ อ่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วปีห้าสาม เนี่ยพี่ข้างหลังเป็นยันดวงไหม
อืม
ครับนั่นแหละพี่
นี่บูชาเท่าไหร่
อันนั้นบูชาสามร้อยครับพี่
สามร้อยนะครับ
ครับผม อันนี้สามร้อยครับ อ่ะพี่อันนี้ก็หลวงปู่เพิ่มป้อมแก้วเหมือนกันเหรียญไตรมาสปีห้าสอง สามร้อยเหมือนกันพี่บูชา ครับเหรียญละสามร้อยเหมือนกัน หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเนื้ออะไรเหมือนเนื้อนวะเนี่ยนะแต่ผมได้มาไม่แพงผมก็เอาไม่แพง <laughs> ต่อไปเป็น เขาเรียกอะไรชานหมากหลวงปู่ทิมครับ
ชานหมากหลวงปู่ทิม
ครับผม นี่นะครับเป็นแบบนี้มีสองลูกนะครับลูกละสามร้อยครับ ใค <coughs> ร
สามร้อยนะครับ
ใครใครสนใจก็ทักได้ครับแคปหน้าจอส่งมาครับลูกละสามร้อยครับผม หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ เก็บไปก่อนอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันจะงงครับไม่ใช่อะไรอันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อลิ้วครับ วัดตลาดเกียบจังหวัดอยุธยาเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อลิ้ว
อืม
วัดตลาดเกียบ จังหวัดอยุธยาองค์นี้เอาสามร้อยครับ
สามร้อยนะครับ
ใช่ครับถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งนะครับสามร้อยครับผม ครับ ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเพี้ยนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนปั๊ม ปีห้าศูนย์ เนี่ยครับ หลวงพ่อเพี้ยน
นี้ปีห้าศูนย์
ครับผมสี่ร้อยบาทครับ นี่นะครับใครสนใจแคปหน้าจอส่งนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
สี่ร้อยนะครับ
ครับผมสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ใครสนใจแคปไปครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมครับ เป็นหลวงพ่อเดิมครับองค์นี้ ผมไม่แน่ใจว่า วัดไหนออกวัดไหนสร้างนะครับ แต่พระมีความเก่า ดูผิวพรรณของพระนะครับมีความเก่า
อืม
ครับ องค์นี้เอา เอาห้าร้อยครับแล้วก้นจะมีกิ่งพระจะมีกิ่งนะครับ
อ๋อ
มีกิ่งแล้วก็อุดกิ่งนะครับก้นอุดกิ่งองค์นี้ องค์นี้ดูเหมือนมีอายุนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกจิไหนสร้างก็น่าจะเป็นทางนครสวรรค์แล้วครับ
เท่าไหร่นะ
องค์นี้ องค์นี้ห้าร้อยครับ
ครับผม
แคปได้เลยครับห้าร้อย นี่นะครับหลวงพ่อน้อยสร้าง
หลวงพ่อเดิมเหรอ
พ่อเดิมครับ หลวงพ่อน้อยสร้างอันนี้แตกแล้วกรอบแตกแล้วต้องไปเลี่ยมใหม่ ครับ เนี่ยข้างหลังเป็นแบบนี้ แล้วข้างข้างก้นท่านนะครับเป็นแบบนี้นะครับมีรอยจานหลวงพ่อน้อยครับ
อืม
มีรอยจานนะครับตรงเนี้ย
หลวงพ่อน้อยวัดไหนเนี่ย
อ่าวัด หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพอ่ะ
อืมนี่เท่าไหร่นี่
นั่นแหละพี่ องค์นี้พันสองครับ
อ๋อ
ครับ มีจานทั้งก้นลายมือหลวงพ่อน้อยจานก็คือบางคนเขาก็เอาลายมือจานอย่างเงี้ยไปดูหลวงพ่อเดิมอ่ะเพราะหลวงพ่อน้อยเป็นคนจานใช่ไหม
อืม
ท้ายที่ทันหลวงพ่อเดิมอ่ะ นี่นะครับใครอยากได้องค์นี้แคปนะครับนี่ แคปหน้าจอส่งนะครับ พันสองครับ แล้วก็จะมี องค์นี้อีกหนึ่งองค์เป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้หลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกครับสังคติตอก
อ๋อ
ตอกคูณคูณ เห็นไหมพี่อันนี้สังฆ สังคติตอกคูณคูณก้นมีจานเหมือนกัน ก็เป็นหลวงพ่อน้อยสร้างแหละครับ
นี่เท่าไหร่
องค์นี้พันสองเท่ากันครับ นี่นะครับลองแคปดูนะครับต้องแคปส่งนะครับผมจะได้ส่งพระถูกนี่อย่างนี้นะครับองค์นี้ก็จะสีแบบนี้ นี่นะครับหลวง ตรงนี้ต่อคูณนะครับเนี่ยต่อคูณคูณตรงสังคติท่าน องค์ละพันสองเท่ากันครับ ครับผม อันนี้อันนี้ของหนัก ต่อไปเลยครับเสือครับ หลวงพ่ออั้นเสืออะไรนะพี่เสืออุดปืนนะเสือหยุดปืนนะ
เสือ
ที่พี่เคยลงอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นลงไปชุดหนึ่งแล้วเหลืออยู่องค์เดียว
อ๋อนี่เหรอ
ก็เลยเหลือไว้องค์เดียวก็เลยเก็บเก็บไว้องค์หนึ่งก็คือว่าเออไม่เป็นไรก็เอาออกไปเลยองค์นี้ห้าร้อยครับเสือหลวงพ่ออั้นวัดลงโคครับ
อืม อืมเสืออุดปืน
เนื้ออัมปาก้าครับ
นี่ห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผมห้าร้อยบาทครับใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งเลยนะครับ อีกองค์หนึ่งครับเป็นสิงห์สิงห์หล่อโบราณหลวงพ่อวันครับปีห้าแปดทันหลวงพ่อวันนะครับ
อืม
เอาสี่ร้อยครับเขาเรียกว่าสิงห์สิงห์หล่อโบราณสร้างบารมีปีห้าแปดหลวงพ่อวันครับ
นี่สี่ร้อย
เขาทำเหมือนหลวงพ่อกวยเลยพี่
อืม
เหมือนไหม
เหมือนเหมือน
เหมือนหลวงพ่อกวยเลยอ่ะพร้อมเลี่ยมเลยเอาสี่ร้อย นี่นะครับใครสนใจนะครับนี่สิงห์หลวงพ่อวัน นี่นะครับแคปหน้าจอส่งได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น อ่ะต่อไปก็เป็นสิงห์เหมือนกันครับนี่อีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้เป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อนองครับนี่ เป็นสิงห์หลวงพ่อนอง อ่า สิงห์หลวงพ่อนองนะครับเนื้อรัตนโลหะนะครับปีห้าหนึ่ง วัดวังสีทองนะครับ เขาเรียกสิงห์มหาลาภสี่ร้อยเหมือนกัน
สี่ร้อยนะครับ
ครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับสวยๆใครสนใจก็แคปหน้าจอนะครับสนใจแคปหน้าจอแล้วก็ส่ง ครับผม ต่อไปนะครับ อ่ะเป็น เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อทรงวัดศาลาดินครับเป็นเนื้อเงินครับมีจาน
โอ้เนื้อเงินเลย
ครับขอบสตังค์ แล้วก็มีจานตรงหน้าจานจานนี้เห็นไหมพี่มีจานจานรอบเลยครับ
อืม
เนื้อเงินนะครับเขาเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อทรงวัดศาลาดินปีสี่เก้านะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ สามพัน บาทครับ
สามพันนะครับ
ครับใครสนใจก็แคปหน้าจอนะครับนี่หาไม่หาไม่เจอแล้วนะครับทุกวันนี้นี่ ใครสนใจแคปหน้าจอส่งนะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเกาะ อันนี้ของ จะแพงหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ <laughs> เป็นรูปหล่อเหล็กน้ำพีหลวงพ่อเกาะปีห้าสาม นี่นะครับอันเนี้ยอันนี้ สองพัน ครับ
สองพันใช่ไหมครับ
ครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ
โอ้
ใครสนใจก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่ง รูปมานะครับ สองพัน นะครับองค์นี้ ปิดตาเหล็กน้ำพี ปิดตาเหล็กน้ำพีนะครับรูปหล่อก็เป็นเหล็กน้ำพีเหมือนกันนะครับออกมารุ่นเดียวกัน
อืม
ปีห้าสามเหมือนกันอันนี้มีเกศาด้วย แต่ต้องไปเลี่ยมใหม่นะครับรู้สึกว่ากรอบไม่ค่อยดีละ กรอบก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยดีแล้วพี่เก่าละ แล้วก็มีเกศาให้องค์นี้นี่นี่คือเกศาหลวงพ่อเกาะ ไม่ใช่หากันง่ายๆเลยครับเกศานี่
อ๋อ
<laughs> นี่เกศานะครับนี่เกศาเยอะด้วย
นี่ นี่เท่าไหร่เนี่ย
องค์นี้เอา สองพันสองร้อย ครับ มีเกศาแล้วก็เป็นพระปิดตา
อ๋อ
ปิดตาเหล็กน้ำพีหลวงพ่อเกาะปีห้าสามมีเกศาด้วยให้เกศาไปเลย นี่นะครับอันนี้ สองพันสองร้อย นะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อแพรครับ หลวงพ่อแพรปีสามสองเนื้อเงินครับ หลวงพ่อแพรปีสามสองเนื้อเงินองค์นี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่ารูปหล่อเจ็ดรอบ
อืม
ปีสามสองเนื้อเงินหลวงพ่อแพร ครับผมก้นก็จะมีอุด นั่นน่ะพี่ก้น อ่าใครสนใจก็องค์นี้ห้าร้อยนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับนี่หลวงพ่อแพรนะครับใครสนใจก็ ก็แคปหน้าจอส่งนะครับ อ่ะต่อไปอีกองค์นึงเป็น เป็นหลวงพ่อเดี๋ยวนะพี่ผมดูก่อน ไม่ได้เขียนชื่อหลวงพ่อไว้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เป็นหลวงพ่อพิมพ์นะครับ วัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทนะครับสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิมพ์รุ่นแรกนะครับ
อืม
นี่เป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะครับก้นก็จะอุด นั่นนี่อุดด้วย อุดแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาสามร้อยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ
สามร้อยนะครับ
หลวงพ่อพิมพ์วัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทนะครับองค์นี้สามร้อยนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ
อืม
ที่สำคัญเลยแคปหน้าจอครับผมจะได้รู้ว่าพระองค์ไหน โอเคครับต่อไปเป็น ปิดตาหลวงปู่ศรีนะครับ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ เขาเรียกปิดตา นะนะมิ นะครับ ปิดตานะมิปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำวัด เขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับผมนี่เท่าไหร่
เป็น อันนี้สี่ร้อยครับพี่เป็นองค์เล็กแบบนี้นะครับ ใครสนใจพร้อมเลี่ยมเลยพร้อมแขวนเลย ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาได้นะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่หลวงพ่อเงินเอาองค์นี้ก่อน เป็นรุ่นเฮงเฮงนะครับหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นเฮงเฮงนี่ เป็นรุ่นเฮงเฮงเฮงปีห้าห้าครับออกวัดยางครับจังหวัดพิจิตรครับองค์นี้สามร้อยครับ เป็นรุ่นเฮงเฮงเฮง เขาจะต่อโค้ดนะพี่
อืม
นี่ต่อโค้ดก้นแบบนี้นะครับ ภาษาจีนแล้วก็ อ่าภาษาจีนต่อคำว่าเฮงนะครับแล้วก็เป็นเลขห้านะครับเลขห้าห้าห้าก็คือปีห้าห้านะครับ ออกวัด ยางสามต้นจังหวัดพิจิตรนะครับองค์นี้สามร้อยครับ
สามร้อยนะครับ
ครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันปีสามเจ็ดรุ่นเพิร์ดครับ มีสององค์ครับรุ่นเพิร์ด ครับมีสององค์ รุ่นเพิร์ดปีสามเจ็ดนะครับวัดบางคลานออกวัดบางคลานนะครับอันนี้
อ๋อนี่วัดบางคลานเลย
ครับผมเนื้ออัมปาก้าครับ อันนี้องค์ละหกร้อย
โอ้ครับผม
นี่นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับมีโค้ดมีอะไรครบนะครับนี่นะครับใครสนใจก็องค์ละหกร้อยนะครับเพิร์ด หลวงพ่อเงินรุ่นเพิร์ดวัดบางคลานปีสามเจ็ดนะครับองค์ละหกร้อย ครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นกองทุนนะครับกองทุนปีห้าสาม นี่นะครับอันนี้ ผมไม่รู้พิมพ์อะไรเป็นปีห้าสามรุ่นกองทุน เนื้ออัมปาก้าครับ
นี่ก็วัด
อันนี้วัด รุ่นกองทุนนะออกวัดน่าจะเป็นบางคลานแล้วมั้งพี่รุ่นกองทุนห้าสามอะ
อืม
ครับ ก็พระก็กี่ปีแล้วล่ะสิบสามปีละอันนี้เนื้ออัมปาก้านะครับห้าร้อยองค์นี้
ห้าร้อย
ครับผมถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาครับกองทุนนะครับอันนี้ห้าร้อยนะครับและอีกองค์เป็นกองทุนเหมือนกันครับแต่เป็นทองผสมครับ
อ๋อ
องค์นี้เนื้อคลาสสิกดี
นี่พร้อมเลี่ยมอ่ะ
พร้อมเลี่ยมเลยครับอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะพี่เพราะค่อนข้างจะหายากหน่อยเนี่ยอันนี้ผมเอาองค์ละเจ็ดร้อยพร้อมเลี่ยม
อืม
เป็นรุ่นกองทุนปีห้าสามเหมือนกัน ครับผมใครสนใจก็เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้นะครับ มีเบอร์โทรขึ้นให้นะครับแล้วก็ใครอยากได้ก็ add ไลน์พอ add ไลน์ส่งเสร็จปุ๊บไลน์ผมก็จะขึ้นไลน์ผมชื่อนนท์นะครับ พอไลน์ขึ้นเสร็จปุ๊บก็แคปหน้าจอส่งมาหรือจะโทรมาถามก็ได้ว่าผมอยากได้พระรุ่นนี้รุ่นนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะตอบไปแล้วก็ add ไลน์ขึ้นมันก็จะง่ายครับวิธีการผมก็จะส่งพระส่งอะไรให้ดูกันกันแล้วให้ทั่วก็เออองค์นี้นะจะได้ไม่มีการผิดพลาดครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่านี้นะครับ
นี่
ครับ
คลิปนี้ก็เป็น
ครับเป็นชุดหลวงพ่อกลวยครับพระสายอ่าตั้งแต่อยุธยาลงไปเลยครับก็จะมีหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเพี้ยน ครับผมก็มีหลวงพ่อหวันก็มีหลวง พ่อทรงก็มีนะครับลองลองดูเอานะครับตามคลิปนะครับถ้าสนใจก็ลองดูครับผม
ครับผม เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ห หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่ ครับ แอดไลน์จะขึ้นเลยครับ ขึ้นแล้วก็ทักมาครับ แล้วเราก็จะได้ส่งภาพให้ดูว่าองค์ไหนเป็นยังไง
ครับผม
เราก็จะส่งภาพให้ดูครับ สนใจก็ตามนั้นครับ แล้วก็ตกลงกันไปครับ
ครับผม
ตามนั้นครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปครับ เพียงเท่านี้นะครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ